สวัสดีค่ะวรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้มาพาชมไม้ดอกหอม โบราณนะคะ แต่สายพันธุ์ก็น่าจะมาจากต่างประเทศแต่ว่าคงจะเข้ามานานมากแล้วนะคะ ไม้ดอกหอมต้นนี้มีดอกสีขาวบริสุทธิ์กลิ่นหอมอ่อนๆ มักจะหอมในเวลาเช้านะคะกลิ่นจะละมุนละมุน หอมเย็นๆแต่หอมไม่ไกลนะคะ ไม้ต้นนี้มีชื่อว่าต้นลดาวัลย์ค่ะ ลดาวัลย์เป็นไม้เลื้อยนะคะ ที่บ้านก็จะปลูกเอาไว้กระถางเดียว ไม่ได้ลงดินด้วยซ้ำ เอาใส่กระถางไว้แล้วรดน้ำหนักๆเพื่อให้รากเขาเชื่อมประสานลงดิน แล้วก็ เขาก็จะเลื้อยไปตามรั้ว อันนี้ขึ้นปนกับไม้สารพัดชนิดนะคะ มีที่จำกัดแบ่งๆกันไป เป็นไม้ที่ออกดอกแค่ปีเดียวนะคะ ช่วงปลายฤดูฝนต่อต้นฤดูหนาว วันนี้วันที่ 29 ธันวาคม แทบจะเป็นช่อเกือบสุดท้ายของเขาแล้ว แต่ก็ยังมีนะคะ ชื่อภาษาอังกฤษของเขาคือ Snow White Snow ก็แปลว่าหิมะนั่นแหละค่ะ Wine ก็คือเหล้าไวน์ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทำไมถึงมีคำว่าไวน์ กลิ่นเหมือนหรือว่ายังไงนะคะ อันนี้ฝรั่งเขาเป็นคนตั้ง แต่ Snow นี่ก็รู้อยู่แล้วว่า คือเหมือนหิมะ ก็คือเวลาที่เขาออกดอกพร้อมๆกันนะคะ เราอาจจะเห็นร่องรอยดอกที่ออกไปแล้ว มันจะขาวโพลนเหมือนหิมะเลย สวยงามมากค่ะ เพราะนั้นต้นนี้ก็เป็นไม้ในฝันของใครหลายๆคนที่อยากจะปลูก แต่ก็ต้องทำใจนะคะว่า เขาเป็นไม้ที่ออกดอกแค่ช่วงฤดูกาลเดียว แต่ว่าดอกก็จะยาวไปตั้งแต่ เริ่มออกก็ตั้งแต่ปลายประมาณพฤศจิกานะคะ เริ่มออกดอกและอันนี้จนถึงธันวา แล้วก็คิดว่าต้นมกรา ดอกชุดสุดท้ายก็น่าจะหมดลง อันนี้ดอกตูม ที่รอบานแต่ก็เหลือปะปลายละ ดอกดกจริงๆก็คือปลายฝนนะคะ ช่วงปลายฤดูฝนดอกจะพรึบ บานสะพรั่งเต็มไปหมดสวยงามมาก แต่ดอก บานอยู่ไม่กี่วันนะคะ น่าเสียดาย ถ้าบอกดอกบานทนกว่านี้ ต้นนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบต้นหนึ่งเลย เพาะเลี้ยงก็ง่ายด้วย นะคะ ลักษณะใบของเขา เอาที่แห้งๆ พอดีเพิ่งรดน้ำ นะคะ ใบของเขาจะเป็นแบบนี้ เป็น ใบเว้า รูปหัวใจ แล้วก็ จะมีความกว้างหน่อย ค่ะ ตอนนี้กำลังแย่งกันกับผึ้ง ผึ้งกำลังสนุกสนานในการ ตอมน้ำหวาน นะคะ นี่คือหนึ่งต้น ด้านนี้ปลูกทางด้านทิศตะวันออก ก็รับแสงแดดตอนเช้าเต็มๆนะคะ ใครที่สนใจไม้ดอกหอม โบราณ ก็ลองหามาปลูกกันได้นะคะ ปลูกเอาไว้ตั้งแต่ช่วงนี้เลย ฤดูฝนปีหน้าก็ได้เชยชมละ ต้นลดาวัลย์ไม้ดอกหอมโบราณกลิ่นหอมละมุน ค่ะวรากรสมุนไพรก็ขอนำเสนอช่วง ปลายของการออกดอกของลดาวัลย์ ไม้ดอกหอมของเราแต่เพียงเท่านี้นะคะชอบกดไลค์ใช้กดแชร์ฝากกด Subscribe กันด้วยค่ะ